สองอย่าค่ะอันนี้ต้องเลยลองเล็กค่ะน่ารักมากคุณครอันนี้อาจารย์รูค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากนะคะอบคุณินดีด้วยค่ะต้องเพงรมากมาขอบคุณนะะี่มาเหมือนไม่ได้ใส่หมวกเลยหรออนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นั่งรถกับลาดพราวด้วยกันกวอนอันนี้คนเดียวอันี้ต้องขัดเส้นถนนเลยน้องเบนแบน m v p คนนี้ประการเมืองนระทานแบบงงๆทธารลุงน่ารัก วันน MM <cción> ี้ลีลาเขาจะเยอะลีลาเยอะมากขอบคุณที่แบบพี่นั่งรถกลับด้วยนะคะแางว่าเป็นกับพี่เบิร์ดค่ะน้องเพลงพี่เบิร์ดพร้อมมากค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะน้องน่ารักมากเลยน้องวีนะคนสวยคนี่ที่ได้นลักจัดนะคะคุณพี่สวยของสวยงามและยั่วุณนางสาวไทยมากๆค่ะเป็นดาราได้เลยนะคารรย์ตเนะคะังไลรับคนเซาหนูไหมน่าแหละรับคนเซาพี่ เราได้ลูกสาวเพิ่มคนคนึงค่ะสนมากด้วยค่ะสนมากค่ะขอบคุณนะลูกที่ช่วยแม่หลายอย่างเลยเขินไหมวิธีติต๊ก,กต็อกเกอร์คนนี้ค่ะท็อปของห้องเลยท็อปของคลาสเก่งมากขอบคุณค่ะคนิแทนิแทก็เก่งมากวันนี้จบเลคเชอร์เลคเชอร์ขอบคุณค่ะนั่งเค่ะ ูกสาวค่ะสองเดื้ค่ะอเค่ะจสส่ไค่ะจอะไรนะคุณคุณทอะไรนะสวดมนต์นะสมาธิใช่ไหมแผ่บุญคุแผ่บุญช่วยเพื่อนให้จบค่ะขอบคุณนะคะสวันดีนะคะยินดีที่ได้เจอกันสวัดีนะคะทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคะเช่นกันนะ น่ารักมากค่ะนที่ได้เจอกันนะคะได้เจอกันรสชาติต้องต่า